พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กับการสืบสานการสาธารณสุข ด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงห่วงใยอาณาประชาราษฎร์ ทรงรักราษฎรประดุจลูกในอุทร ด้วยสายพระโลหิตแห่งพระราชวงศ์ตั้งแต่กรุงสุโขทัย กรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี และพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ ทรงรักราษฎรประดุจลูกในอุทรอย่างแท้จริง ทุกพระองค์ทรงตระหนักว่าสุขภาพพลานามัยของประชาชนเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตและการพัฒนาชาติบ้านเมือง ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ 10 ได้ทรงสืบสานงานการแพทย์และสาธารณสุขด้วยน้ำพระราชหฤทัยทรงรักและห่วงใยราษฎร ด้วยพระกตัญญูภาพสูงยิ่งต่อบุรพกษัตริยาธิราชเจ้าที่ทรงริเริ่มและทรงก่อตั้งไว้ ซึ่งขอยกตัวอย่างโดยย่อดังนี้ รัชกาลที่ 1 ทรงรวบรวมตำรายา ทรงตั้งกรมหมอ โรงพระโอสถ หมอหลวง หมอราช รัชกาลที่ 2 ทรงรวบรวมคัมภีร์แพทย์ ตรากฎหมายพนักงานพระโอสถถวาย รัชกาลที่ 3 ทรงริเริ่มงานปลูกฝีป้องกันโรคติดต่อ ทรงก่อตั้งโอสถศาลา รัชกาลที่ 4 ทรงพัฒนาการแพทย์แผนโบราณและการแพทย์แผนปัจจุบัน รัชกาลที่ 5 ทรงสร้างโรงพยาบาลวังหลัง หรือโรงพยาบาลศิริราช ทรงสร้างโรงเรียนแพทยากร ก่อกำเนิดสภากาชาดไทย รัชกาลที่ 6 ทรงประกาศพระราชบัญญัติการแพทย์ ตั้งกรมสาธารณสุข สถานสวภา กองอนุสภากาชาด โรงเรียนนางพยาบาลของสภากาชาด และโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ รัชกาลที่ 7 ทรงให้กำเนิดกระทรวงสาธารณสุขและวชิรพยาบาล สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ทรงปรับปรุงโรงพยาบาลพระปกเกล้า ทรงตั้งมูลนิธิพระปกเกล้า วิทยาลัยพยาบาลพระปกเกล้า จันทบุรี รัชกาลที่ 8 ทรงสถาปนากระทรวงสาธารณสุข ทรงสร้างโรงพยาบาลอนันทมหิดล สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบัน ทรงอุทิศทั้งพระราชทรัพย์และพระวรกาย พัฒนาการแพทย์แผนปัจจุบันให้เจริญก้าวหน้า เพื่อคุณภาพชีวิตของประชาชนไทยมาจนถึงปัจจุบัน สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระมารดาของการแพทย์ชนบท และพระมารดาแห่งการสังคมสงเคราะห์ทรงก่อตั้งหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว มูลนิธิขาเทียม และมูลนิธิธัญรักษ์ รัชกาลที่ 9 ทรงยึดมั่นสืบทอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงริเริ่มหน่วยแพทย์พระราชทาน โครงการแพทย์หลวงเคลื่อนที่พระราชทาน โครงการแพทย์พิเศษตามพระราชประสงค์ หน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่พระราชทาน โครงการศัลยแพทย์อาสา ราชวิทยาลัยศัลยแพทย์แห่งประเทศไทย โครงการแพทย์หูคอจมูก และโรคภูมิแพ้พระราชทาน โครงการอบรมหมอหมู่บ้านในพระราชประสงค์ และทรงตั้งคลินิกศูนย์แพทย์พัฒนาด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ 10 ทรงตั้งพระราชหฤทัยอย่างเต็มเปี่ยม ที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดการสาธารณสุขเพื่อคนไทยทุกคนทุกหมู่เหล่า โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจึงก่อกำเนิดขึ้นตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2519 จำนวน 21 แห่ง ในภาคเหนือ 6 แห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 9 แห่ง ภาคตะวันออก 1 แห่ง ภาคกลาง 1 แห่ง และภาคใต้ 4 แห่ง เพื่อดูแลสุขภาพประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารให้เข้าถึงการแพทย์และการสาธารณสุข ตลอดเวลาที่ผ่านมา พระองค์ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยม ดูแลโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง 21 แห่ง และประชาชนในพื้นที่ด้วยพระองค์เอง แม้จะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยห่างไกลเพียงใดก็ตาม พระเมตตาดังสายฝนริน เป็นที่ประจักษ์และซาบซึ้งในหัวใจของแพทย์พยาบาล เจ้าหน้าที่และประสบกนิกรทุกคน ความปลอดภัย ความทุกข์สุขของพสกนิกรอยู่ในสายพระเนตรพระกรรณ พระราชหฤทัยเสมอมา จึงทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการสาธารณสุขมาอย่างต่อเนื่อง อาทิ ปี 2537 ทรงเป็นองค์ประธานกรรมการอำนวยการจัดสร้างอาคารศูนย์โรคหัวใจสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ปี 2539 ทรงเป็นองค์ประธานและพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ จัดสร้างศูนย์วินิจฉัยบำบัดรักษาผู้ป่วยมะเร็ง ครบวงจรแห่งแรกในประเทศไทย โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งที่ยากไร้ พระราชทานชื่อว่า ศูนย์มหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรี สถาบันมะเร็งแห่งชาติ ปัจจุบันคือโรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรี ปี 2550 พระราชทานพระราชดำริจัดตั้งศูนย์สุขภาพชุมชนหมู่บ้าน สันติ2 ตำบลแม่หวาด อำเภอทานโต จังหวัดยะลา ปี 2554 ทรงสนับสนุนโครงการตรวจสุขภาพภิกษุสามเณรผู้นำศาสนาทั่วประเทศ สุขภาพของคนไทยคือหัวใจของพระองค์ ในปี 2558 ทรงปลูกฝังค่านิยม รักสุขภาพ รักสิ่งแวดล้อม กตัญญูกตเวทีต่อบุพการี ด้วยพระญาณทัศน์ที่ก้าวไกลนี้ โครงการ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ และโครงการปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad จึงเกิดขึ้น ด้วยพลังแห่งความกตัญญูและพลังความร่วมใจสามัคคีของคนไทยทั่วประเทศ ปี 2562 ทรงพระราชทานเงินกว่า 2,400 ล้านบาท จะซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ แก่โรงพยาบาล วิทยาลัยแพทย์และพยาบาล และสถานพยาบาล 27 แห่ง ทุกข์ของประชาชนคือทุกข์ของพระองค์ พระองค์ผู้อยู่เคียงข้างประชาชนเสมอ ช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 พระองค์ทรงศึกษาข้อมูลอย่างลึกซึ้ง พระราชทานคำแนะนำต่อรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุข พระราชทานถุงยังชีพ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จิตอาสาพระราชทานเป็นผู้เชิญถุงพระราชทานให้แก่ประชาชนในชุมชนแออัดในกรุงเทพมหานครกว่า 170,000 ครัวเรือน ในปริมณฑลกว่า 30,000 ครัวเรือน และต่างจังหวัดที่ได้รับผลกระทบ พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จะซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ เครื่องช่วยหายใจ ให้แก่โรงพยาบาล ทหาร ตำรวจ และโรงพยาบาลในจังหวัดต่างๆ โดยพระราชทานแล้วจำนวน 200 เครื่อง พระราชทานเงินและสิ่งของให้แก่กรมราชทัณฑ์เพื่อใช้ในเรือนจำทั่วประเทศ พระราชทานรถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉิน พร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์ และอุปกรณ์สื่อสารจำนวน 8 คัน ให้แก่ศูนย์อำนวยการแพทย์จังหวัดชายแดนภาคใต้ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าจำนวน 4 แห่ง กับพระราชทานแก่โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลอีกจำนวน 4 แห่ง รวมถึงทรงพระราชทานห้องตรวจหาเชื้อ โดยให้ดำเนินการก่อสร้างให้โรงพยาบาล 20 แห่งทั่วประเทศ เพื่อช่วยลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อโควิด -19 และเพื่อให้กรมควบคุมโรคทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทรงได้นำรถตรวจชีวนิรภัยที่ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์วิประ วิประกสิทธิ์น้อมเกล้าถวายจำนวน1 คันไปทดลองใช้งาน ทรงแก้ไขปรับปรุงจนมีประสิทธิภาพสมบูรณ์เป็นต้นแบบมาตรฐาน และโปรดให้สร้างเพิ่มอีก 12 คันตามต้นแบบนั้นด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ และพระราชทานกลับมาให้กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขรวมจำนวนทั้งสิ้น 13 คันสำหรับใช้ประโยชน์เพื่อประเทศชาติและประชาชน วันนี้ประชาชนชาวไทยได้ประจักษ์แล้วว่า แม้จะประสบภาวะวิกฤตจากพิษภัยใด แต่คนไทยจะอยู่รอดปลอดภัยด้วยน้ำพระราชหฤทัยและพระหัตถ์ที่โอบอุ้มแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมราชินี พระบรมราชวงศ์ทุกพระองค์ และความรู้รักสามัคคีของคนไทยทุกคน